สวัสดีครับญาติมิตรพี่น้องทั้งหลายครับ เช้าวันนี้ก็ มังคุดฮะ เช้าวันนี้กินมังคุดเป็นมังคุดที่ น้องก็ส่งมาให้จากจันทบุรีนะฮะ มังคุดจากจันทบุรี วิธีการ ดูมังคุดนะว่า ข้างในมันจะมีกี่กี่กลีบนะฮะ ให้นับตรงนี้ฮะ นับตรงนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นับดูแล้วมีอยู่เจ็ดกลีบนะ เนี่ยข้างในมันก็จะจะมีอยู่เจ็ดกลีบพอดีครับ เจ็ดกลีบตามที่อ่ามันบอกอยู่ข้างนอกนะครับ มังคุดจันทบุรีครับ ได้รับข้อมูลว่าปีนี้ มังคุดจันทบุรีออกช้านิดหนึ่งนะฮะ ออกช้าไปนิดหนึ่งก็ ทำให้ เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าฝนมันตีนะฝนมันหน้าฝนมันมาแล้ว มันทำให้ฝนเนี่ย ตี มังคุด แล้วก็ทำให้มังคุด เนื้อในเนี่ยอาจจะมีเป็นยางบ้างนะครับเป็นยาง อันนี้ก็ก็ก็มันเข้าหน้าฝนอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะก่อนหน้านี้ก็มีฝนเริ่มลงมาบ้างแล้วกรมอุตุก็บอกว่า เอ่อเข้าหน้าฝนแล้ว แต่ว่ามังคุด จันทบุรีก็เพิ่งจะอ่าเพิ่งจะอ่าออก เพิ่งจะออกแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งจะออกนะคือเพิ่งเริ่มจะสุก เพิ่งเริ่มจะสุกและในขณะที่ มังคุดใต้เนี่ยประมาณอีกสักสองอาทิตย์มังคุดใต้ก็จะเริ่มออกแล้ว ตอนนี้แถว ที่มีมังคุดมากๆนี่ก็คือย่าน พรหมคีรีลานสกา นะย่านนี้ก็เริ่ม เริ่มจะ ออกเหลืองๆนิดหน่อยแล้วนะเหลืองๆนิดหน่อยแล้วก็จะเริ่มดำ เริ่มดำนี่ก็เก็บกินได้ นี่นะฮะนับดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะมีหกนะ มีอยู่หกเดี๋ยวจะ แกะออกมาดูว่าข้างในมีหกหรือเปล่านะ วิธีการปอกมังคุดนะอย่าใช้เล็บจิกลงไปอย่างนี้นะ พอใช้เล็บจิกลงไปอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ อ่าเล็บดำ จะทำให้เล็บดำวิธีการคือให้ กดอย่างนี้นะกดลงไป เนี่ยกด กดลงไปเห็นไหมฮะ กดลงไปปุ๊บมันก็จะแตก นี่ฮะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอ่ะตรงนะฮะ เมื่อกี้บอกว่าทั้งหมดมีหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าหก มาดูอ่าข้างในอยู่ในนี้สอง หนึ่งสอง อันนี้สามสี่ห้าหกหกนะฮะ มังคุดเป็นราชินีผลไม้ ทุเรียนจะเป็นราชาผลไม้ นี่ฮะอย่างที่บอกก็คือว่า ปีนี้เนี่ย มังคุดจันทร์จะออกช้านิดหนึ่ง มังคุดจันทร์ออกช้าทำให้ข้างในเนี่ย มียางเพราะว่า โจเจอฝนตีนะฮะ เจอฝนตีทำให้มียางอยู่ข้างใน อ่าสวัสดีครับชุมพล ชุมพลสุพลชุมเพชร อ่าเดือนตุลาคมนี้ สุพลชุมเพชรก็จะเกษียณอายุราชการแล้วและก็ เข้าใจว่าจะไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่เขาอ่าที่ เขาชัยสนจังหวัดพัทลุงไปทำสวนอยู่ที่นั่นเห็น ลงทุนลงแรงไปทำหนำแล้ว สวัสดีครับท่านนายกเรวัต กินมังคุดกับมังคุดจันทบุรี ลูกเอาทุเรียนมาหน่อย เอาทุเรียนมาหยิบมาดิหยิบมาหน่อย <laughs> นายกสบายดีนะนายก ท่าน เรวัตดานตันติสุปกุลนะฮะเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาล ตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ฮะ นอกจาก มังคุดนะนอกจากมังคุดจากจันทบุรีที่น้องส่งมาให้แล้วนะก็ยังมี ทุเรียน อันนี้เป็นทุเรียนชะนี ทุเรียนชะนีอันนี้มาจากจังหวัดตรังนะฮะ เนี่ยทุเรียนทุเรียนชะนีมาจากจังหวัดตรังอันนี้ยังไม่สุกดีนะฮะเพราะว่าเพิ่งจะ เก็บจากต้นแล้วก็เพิ่งจะ เพิ่งจะส่งมาเพิ่งจะส่งมาก็คงจะรออีกสักพักหนึ่งนะฮะก็ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าทุเรียนชะนีที่จังหวัดตรังเนี่ยมันจะ อร่อยเหมือนที่อื่นหรือเปล่านะฮะ นี่ทุเรียนชะนีก็รสชาติจะคล้ายๆทุเรียนบ้านนะทุเรียนบ้านจะ ออกแนวหวานนิดนึง หวานหอมนะ จริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะ มาคุยเรื่องของผลโพลของนิด้าโพลนะฮะ ท่านท่านนายก เรวัตหรือว่านายกติ๋มนะฮะเป็นผู้ที่ เนรมิต ตลาดริมคลองหัวไทรนะฮะ เนรมิตตลาดริมคลองหัวไทรทุกวันนี้ก็ เข้าใจว่าคึกคักไม่น้อยเลยตลาดริมคลองหัวไทรนะฮะ ก็จะ มีสินค้าชุมชน ที่ชาวบ้านเขาก็ผลิตกันเองเนี่ยมาวางขายที่ ตลาดริมคลองหัวไทรและก็กำลังจะขยาย เฟสที่สองผมไม่แน่ใจว่าเฟสสองเนี่ย ได้ได้ได้สร้างเสร็จแล้วหรือยังนะฮะ แต่ว่าเห็นวันก่อนกำลังอยู่ในช่วงของการขยายในเฟสที่สองนะครับ ที่บอกว่าจะมาเล่าเรื่องนิด้าโพลนะครับนิด้าโพลเป็น เป็นผลการสำรวจ ความนิยมคะแนนนิยมของว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็น เป็นผู้ว่ากทมแล้วก็นิด้าโพลก็ทำโพลมาต่อเนื่องนะ ทำโพลมาต่อเนื่องแล้วก็ ครั้งนี้เป็นการทำครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่เพิ่งจะแถลงผลเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะ เพิ่งจะแถลงผลเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาถึงคะแนนนิยมซึ่งก็ เป็นไปตามที่มีการคาดหมายเพราะว่าก่อนหน้านี้นิด้าโพลทำมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย คะแนนนิยมของคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ มาเป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็ในการสำรวจครั้งที่สี่เนี่ยคะแนนนิยมของคุณชัชชาติก็ยัง มีคะแนนนิยมพุ่งอยู่นะคราวที่แล้ว ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคราวนี้ขึ้นมาเป็น ยี่สิบหกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ ผลสำรวจล่าสุดของนิดาโพลนะฮะ แต่มีคะแนนที่ประชาชนยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเนี่ย อีก ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครนะก็ต้องรอดูอาจจะรอตัดสินใจว่า ในวันที่สมัครรับเลือกตั้งแล้วเนี่ย แต่ละคนมีนโยบายแต่ละเรื่องอย่างไรนะครับ คนที่มีคะแนนมาอันดับสองก็ยังห่างกับคุณชัชชาติอยู่ไม่น้อยเลยนะครับก็คือ บิ๊กแป๊ะนะฮะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อันนี้มีคะแนนนิยมอยู่ สิบสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องออกแรงเยอะนะกว่าจะไล่ทันไปถึงคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์เนี่ย คนที่มาอันดับที่สี่นะครับก็คือคุณอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าคนปัจจุบันนะครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองมีคะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังห่างเยอะเลยนะครับยัง ยังห่างจากคุณจักรทิพย์ชัยจินดายังห่างจากคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ คนที่มาอันดับห้านะครับไม่ระบุชื่อนะครับระดับห้าก็คือผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยซึ่งตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็ยังไม่เปิดตัวยังไม่ประกาศตัวว่าใครคือผู้ที่จะ ลงชิงในตำแหน่งผู้ว่ากทม มีคะแนนอยู่ สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อาจารย์ดรวัฒนาจินดาวัฒน์สวัสดีครับ ปรีชาเพาะพูนอันนี้พ่อหนุ่ม หน้ามนคนลพบุรี เดี๋ยวเจอกันที่หนองแคบายบาย อันดับหกนะครับ สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าเป็นผู้สมัครจากพรรค ก้าวไกลหรือคณะ ก้าวหน้านะฮะ อันดับเจ็ด สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ คุณรสนาโตศิสกุลนะครับ อันดับแปด หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ ดอกเตอร์ป๊อปอ่าบกดร.ป๊อปก็ เป็นว่าที่ผู้สมัครนายก นายกอบตที่ตำบลหัวไทรนะฮะ เพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง พาณิชย์นะฮะคุณเสนิทเลิศไกล คุณเดชาจิตโสภาสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ ลำดับที่เก้านะฮะลำดับที่เก้า หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอกว่าจะไม่ไปลงคะแนนนะ
ถ้วย
จะไม่ไปลงคะแนน
กล้วยจะโม่อย่างเดียว
อันดับที่สิบ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดรสุชัชวี
นี่กรอบใหญ่
สุวรรณสวัสดิ์นะ
กรอบใหญ่สองเหรอ
ดรสุชัชวีเนี่ยเป็น อธิการบดีอยู่ที่ย่านลาดกระบังเนี่ยนะฮะ ก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์คนหนึ่งฮะ อันดับที่สิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์
ช็อกโกแลต
คุณสกลที ภัททิยกุลนะฮะอันนี้เป็นรองผู้ว่ากทมปัจจุบันนี้
ฮะ มีมันมันมีสตรอเบอรี่ไหมเจ๊
ลำดับที่สิบ สิบสองนะฮะ สามจุดหนึ่งเก้า
มี
สตรอเบอรี่นะมีไหม
เปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามจุดหนึ่งหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์
สตรอเบอรี่
ตอบอย่างอื่นนะฮะ เช่นผู้สมัครจากพรรค
ถุงหนึ่ง
ช่องสองมังกรหนึ่ง
กล้าผู้สมัครจาก
จ้ะ
ไทยสร้างไทยนะฮะ
เสือใหญ่สอง
หรือจากพรรคเสรีรวมไทย
ตัวใหญ่สาม
สามเลยเหรอ
รวมทั้งระบุชื่อว่าจะเลือกคุณชวนหลีกภัยก็มีนะฮะ
อืม ตอนนั้นนะ
จะเลือกพลตรีจำลองศรีเมืองก็มีจะเลือกคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็มีนะฮะ
เดี๋ยว สามสิบลูกชิ้นสามสิบ
นี่คือลำดับที่ นิด้าโพลทำโพลมาล่าสุดเป็นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนด้วยการ เก็บข้อมูลจากการสุ่มโทรถามนะครับ จากการสุ่มโทรถามจากผู้ที่ มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ จำนวน จำนวน ตัวอย่างทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ตัวอย่าง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ตัวอย่างครับผลที่ออกมาก็อย่างที่บอกก็คือคะแนนของคุณ ชัชชาติสิทธิพันธุ์เนี่ยยังมีคะแนนนิยม มาอันดับหนึ่งอยู่นะอันดับหนึ่งอยู่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้ามีข้อมูลใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆนำมา นำเสนอนะครับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกเมื่อไหร่อยู่ที่ รัฐบาลนะฮะ รัฐบาลก็ยังไม่ได้ฟันธงไม่ได้บอกกล่าวเล่าความว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่นะครับยังดึงเกมยื้อเกมอยู่เพราะว่า จากผลโพลอันนี้นะฮะจากผลโพลอันนี้เนี่ย ยังไม่มี อะไรชัดเจนว่าจะมีคนเลือกผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐนะ อันนี้อาจจะเป็นประเด็นว่าเออ เลือกไปเราก็แพ้เนี่ยไม่รู้จะเลือกทำไมนะฮะ ไม่รู้จะเลือกไปทำไมเพราะฉะนั้นให้คุณอัศวินขวัญเมือง ซึ่งตั้งมากับมือเนี่ยบริหารไปก่อน ถึงแม้ว่าการบริหารจัดการเรื่องของวัคซีนเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิดจะ ล้มระเนระนาดอยู่ก็ตามแต่ว่า
ตังหกเจ๊ตังหก
รัฐบาลก็ยังไม่เปิดให้มีการเลือกตั้งผู้
ตังสามสิบ
ฮะ
ว่ากทมในเวลานี้นะฮะ
ตังหกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็สถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับถ้าหากว่า
ห้า
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
สี่ สี่ห้าสี่สามศูนย์
ยังบริหารจัดการเรื่องของวัคซีน
เก้าสี่สามศูนย์
สี่ร้อยสาม
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิดอย่างนี้ คะแนนที่มีอยู่ เก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นหรือลดลงในอนาคต นะ นายกติ๋มบอกว่ายังสร้างไม่เสร็จนะตลาดริมคลองหัวไทรเฟสที่สองนะครับ ทีนี้อยากจะมาดูว่า จากการสอบถามพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานคร ปัญหาที่อยากให้ผู้ว่ากทมคนใหม่แก้มากที่สุดเนี่ยคืออะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือปัญหาจราจรในกรุงเทพมหานคร อันดับที่สองคือปัญหาเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนอันนี้แหละคือเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิดเป็นเบื้องต้นก่อน อันดับสามก็คือแก้ไขปัญหาเรื่องค่าครองชีพ แล้วก็ปัญหาปากท้องของประชาชน อันดับสี่คือแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครนะครับก็ ในช่วงระยะหลังๆเราก็ไม่ค่อยจะเห็นมากแล้วนะเรื่องของการ เกิดน้ำท่วมหลังจากฝนตกหนักยกเว้นมันตกเกินร้อยมิลลิเมตรเนี่ยอาจจะน้ำไหลไม่ทัน หรือน้ำรอการระบายอะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้ยังยังยังมีอยู่บ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ว่าท่วมหนักท่วมใหญ่เนี่ยเราก็ ไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเรามีอุโมงค์ระบายน้ำเรามีโน่นนี่นั่นแต่ว่า เรียนว่ายังมีอยู่นะฮะปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครไม่ใช่ไม่มีแค่ทีเดียวมีอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่คนกรุงเทพมหานครอยากให้ผู้ว่ากทมคนใหม่เนี่ย มาแก้ไขปัญหา ลำดับที่ห้านะครับก็คือเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อม ก็คือเรื่องของมลพิษทั้งหลายที่มีอยู่ในกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะมลพิษเกิดจากการ ก่อสร้าง มลพิษอันเกิดขึ้นจาก ฝุ่นละอองอะไรต่างๆพวกนี้นะ อันนี้คือ อีกหนึ่งปัญหาที่ ประชาชนในกรุงเทพมหานครอยากให้ผู้ว่ากทม แก้ไขนะครับ อันดับที่หกก็คือเรื่องปัญหาขยะ อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของทุกชุมชนเมืองนะ ทุกชุมชนเมืองก็จะมีปัญหาเรื่องขยะเพราะว่า หนึ่งคนก็จะ สร้างปัญหาเรื่องขยะเพิ่มขึ้นทุกคน ทั้งปัญหาที่ ขยะพลาสติกปัญหาจากโฟมทุกวันนี้เนี่ยใช้พลาสติกกันเยอะ และสั่งอาหารสั่งกับข้าวกับปลาก็มีโฟม ทั้งหมดนี้คือเป็น ขยะ อันนี้ยังไม่รวมถึงปัญหาขยะอื่นๆอีกกี่ปาถะนะซึ่งเป็นขยะ ทุกวันนี้ในชุมชนเมืองอย่างกรุงเทพมหานครมีขยะ วันหนึ่งเป็นหมื่นตัน วันหนึ่งเป็นหมื่นตันนะครับแล้วก็ ยังมีปัญหาขยะตกค้างในชุมชน ที่กทมยังจัดการได้ไม่ทั่วถึง หรือบางชุมชนอาจจะเข้าไปเก็บแค่อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งมันทำให้ขยะนี่มันตกค้างอยู่ในชุมชนซึ่งเป็นเรื่องที่ ผู้ว่ากทมเนี่ยต้องไปบริหารจัดการไปแก้ไขปัญหา แล้วก็ไม่ควรจะมีข้ออ้างใดๆว่าเออมันรถไม่มีพนักงานไม่พอ อันนั้นเป็นเรื่องของการบริหารจัดการถ้าคุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณบริหารจัดการแย่โรยถ้วย ถ้าคุณบอกว่าไม่มีงบประมาณอันนั้นก็ไม่จริงเพราะว่ากทมก็มีงบ ที่เป็นเงินสะสมของกทมเองก็มีเยอะ นอกจากงบประมาณในแต่ละปีที่มีอยู่แล้วเนี่ยมีงบสะสมก็เอามาใช้ได้ ขออนุมัติต่อสภากทมสภากทมก็มาจากการแต่งตั้งของคสช.แล้วก็มาจากการแต่งตั้งเหมือนกับผู้ว่ากทมคนปัจจุบัน นะ อันนี้คือข้อมูลล่าสุดที่ได้รับมานะครับเรื่องของการ จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อไรอย่างไรเนี่ยก็ยังไม่รู้ไม่ทราบ รัฐบาลเองก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งเมื่อไหร่และก็ไม่กล้าพอที่จะจัดการเลือกตั้งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โควิด ตราบใดที่เรายัง ฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้ไม่ครบนะฮะ ไม่ครบหมายถึงว่า ฉีดสักห้าสิบ ฉีดสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรก็ ห้าสิบล้าน ประมาณห้าสิบล้านโดส หรือห้าสิบล้านคนต้องมีฉีดสองเข็มด้วยซ้ำไปสองเข็มคือหนึ่งร้อยล้านโดส วันนี้เราเพิ่งฉีดได้แค่สิบล้าน เรามี จะต้องฉีดอีกประมาณทักสี่สิบล้าน รัฐบาลมีนโยบายว่าจะ เปิดประเทศ ในวันที่สิบวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน นั่นนับไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันวันที่นายกพูดนะ วันที่นายกพูดว่าจะเปิดเมืองเปิดประเทศเนี่ยคือ นับไปแล้วเนี่ยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนต้องเปิดเมือง เปิดเมืองเนี่ยถ้าเราเปิดเมืองได้เราจะเลือกตั้งผู้ว่ากทมได้หรือไม่ อันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องพิจารณา ถ้าหนึ่งพฤศจิกายนคุณเปิดเมืองได้ หลังจากนั้นจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมหรือเปล่า หรือว่าทอดระยะเวลาไปอีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน เพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้ ประชาชนได้เตรียมตัวผู้สมัครจะได้เตรียมตัว เพราะว่าในการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยมีการเลือกตั้ง พร้อมกันสองอย่าง หนึ่งก็คือเลือกตั้งผู้ว่ากทม สองก็คือเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครอย่างที่บอกก็คือมาจากการแต่งตั้งของคสช.เหมือนกับผู้ว่ากทมคนปัจจุบันเนี่ยมาจากการแต่งตั้งของคสช.เหมือนกัน
ทำอะไรจ๊ะ ยังไม่ไป
ซึ่งผลงานก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องบรรยายพี่น้องประชาชนคงรู้ว่า ผลงานของผู้ว่ากทมคนปัจจุบันเป็นอย่างไรคะแนนนิยมที่เป็นผลโพลออกมาเนี่ย ก็พอที่จะชี้วัดได้ว่า คะแนน ความนิยมของผู้ว่ากทมคนปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไร คะแนนของคุณอัศวินขวัญเมืองนะครับอยู่ที่ เก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอัศวินตัดสินใจว่าจะลงชิงผู้ว่ากทมก็ ต้องเร่งสปีดอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่ายังมีตามหลังคุณ ชัชชาติสิทธิพันธุ์ยังตามหลังคุณจักรทิพย์ชัยจินดานะฮะ ก็ เวลานี้ยังมีท้องถิ่นอีกหลายที่นะครับที่ยังไม่มีการเลือกตั้ง หนึ่งก็คือกทมกทมถือว่าเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ยังไม่มีการเลือกตั้งผู้บริหารยังมาจากการแต่งตั้งของคสช.นี่คือคราบไคลของคสช.ที่ยังหลงเหลืออยู่ แล้วก็อีกที่นึงก็คือเมืองพัทยา ยังไม่มีการเลือก นายกเมืองพัทยา ยังไม่มีการเลือกสมาชิกสภาเมืองพัทยา มาจากการแต่งตั้งของคสช.เช่นเดียวกัน นะ คราบไคลของคสช.ยังอยู่ตรงนี้ อีกองค์กรหนึ่งที่ยังไม่มีการเลือกตั้งก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบล หรือว่าเรียกว่าอบต.อบต.ที่ดร.ป๊อปเตรียมจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไทรอยู่เนี่ย อันนี้ต้องไปคุยกันเองนะ ดร.ป๊อปกับนายกติ๋มเนี่ยว่า นายกติ๋ม บริหารเทศบาลนครเทศบาลตำบลหัวไทร นายกป๊อปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบต.หัวไทร พื้นที่มันอยู่ตรงไหนแบ่งกันตรงไหนผมไม่รู้ผม จากพื้นที่นี้มานานแล้วนะฮะ ใครดูพื้นที่ตรงไหนทับซ้อนกันบ้างหรือเปล่าแต่ว่าท้องถิ่นเนี่ยจะต้องไม่มีพื้นที่ที่ทับซ้อนกันโดยหลักการนะ นะฮะ ก็โดยหลักการเนี่ยพื้นที่จะต้องไม่ทับซ้อนกัน พื้นที่ของอบต.ก็อยู่ของอบต.ไปพื้นที่ของเทศบาลก็อยู่เทศบาลไป เทศบาลก็มีทั้งเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนคร แต่ที่มีปัญหาทับซ้อนอยู่ตอนนี้เนี่ย ซึ่งผิดหลักการของการกระจายอำนาจ ก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเวลานี้ไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเอง พื้นที่ที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้าไปดูเนี่ยไปทับซ้อนกับ เทศบาลไปทับซ้อนกับอบต.ไปทับซ้อนพื้นที่ของคนอื่นอยู่ ที่เข้าไปทำโน่นทำนี่ไปพัฒนาโน่นพัฒนานี่เนี่ยไปทับซ้อนของคนอื่นทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าทำอย่างไรในการบริหารจัดการแบ่งหน้าที่กันทำ หรือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะ องค์การบริหารส่วนตำบลทุกวันนี้ก็ยังไม่มีการเลือกตั้ง ก็ยังไม่มีการประกาศมาเหมือนกันว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่อย่างไร มีเพียงแต่ไทม์ไลน์คร่าวๆมาว่า เออมันน่าจะเลือกช่วงนี้ช่วงนี้แล้วก็เลื่อนไปน่าจะเลือกช่วงนี้ช่วงนี้แล้วเลื่อนไป แล้วล่าสุดนี้ก็บอกว่าจะเลือกตั้งเดือนพฤศจิกา ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้หรือไม่ ดอกเตอร์ป๊อปหรือหลายๆคนที่เตรียมตัวจะลงสมัครรับเลือกตั้งก็อาจจะแห้วกินไปก่อน นะกินแห้วไปก่อนให้กันรอรอจนกว่า คณะ ผู้บริหารปัจจุบันนี้คือคณะรัฐมนตรีและ กกต.ร่วมกันหารือและตัดสินใจว่าจะให้มีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ ประชาชนอย่างเราได้แค่พูด เรียกร้องแต่ว่าอำนาจในการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่รัฐบาลอยู่ที่คณะรัฐมนตรี อยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง นะ อันนี้ก็คือเรื่องราวคร่าวๆที่นำมาบอกกล่าวเล่าความไม่ได้ฟังกันนะฮะเดี๋ยววันหลังจะพูดเองในเชิงวิเคราะห์นะ จะพูดเองในเชิงวิเคราะห์แล้วก็ไล่เรียงผู้สมัครแต่ละคนให้ได้รู้กันว่า มี คุณสมบัติอย่างไรเป็นใครมาจากไหนนะฮะ อ่าสวัสดีครับสสอภิชาติการิการอ่า อันนี้ บ้านอยู่นู่นแหละครับบ่าพลุกควนเคลง อำเภอชะอวดนะสสอภิชาติการิการก็ได้คุยกันอยู่บ้างนะในบางครั้งบางคราว เดี๋ยวลองเชิญคุณอภิชาติเข้ามาดู อ่า ไม่สามารถนำคุณอภิชาติ เข้ากล้องได้นะ ก็ก็ ลองดู อ่ายังยังเข้าไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม ก็หลังจากนี้ไปจะค่อยๆบริหารเวลาแล้วก็มานั่งพูดกันเรื่อยๆนะครับก่อนหน้านี้ผมก็พูดอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่า ในระยะหนึ่งเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลาบ้างเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้พูดนะฮะ แต่ว่าหลังจากนี้จะค่อยๆบริหารจัดการเวลาแล้วก็มาพูดบอกกล่าวเล่าความมาได้ฟังกัน สนามเลือกตั้งที่นครเป็นอย่างไรสนามเลือกตั้งที่สุราษฎร์เป็นอย่างไร สนามเลือกตั้งที่สงขลาจะเป็นอย่างไรจะค่อยๆมา วิเคราะห์พูดให้ฟังกันนะครับ วันนี้ก่อนที่จะจากกันก็ย้ำอีกทีว่าคะแนนนิยม ของคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ อันนี้เป็นข้อมูลจากนิด้าโพลครั้งที่สี่นะฮะ ยังมีคะแนนนำว่าที่ผู้สมัครทุกคนนะ มีคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยคุณจักรทิพย์ชัยจินดาอันนี้แค่ สิบสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะคร่าวๆแค่นี้ก่อน อันดับสามก็คุณอัศวินขวัญเมืองนะ ถ้าเลือกตั้งวันนี้คุณชัชชาติก็จะได้รับเลือกเป็นผู้ว่ากทมนะครับ แต่ว่าไม่รู้เลือกเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นทุกอย่างยังมีโอกาสพลิกทุกอย่างยังมีโอกาสเปลี่ยนได้ตลอดเวลาการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนครับ วันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้ก่อนนะครับลากันก่อนนะคุณอภิชาติการิการ นายกเรวัตนะครับ นายกติ๋มหัวไซนะฮะ วันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะไป ธุระที่หนองแคจังหวัดสระบุรี ก็ในย่านนั้นย่านหนองแคก็บอกว่า โรคระบาดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยยังไม่มากมายนักก็พอที่จะไปได้อยู่นะก็เลยว่า นัดพรรคพวกเพื่อนฝูงไว้ ไม่มากหรอกคนสองคน จะไปนั่งแลกเปลี่ยนกันนิดหนึ่งนะ อ่ะวันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ